สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อาการล่าสุดครูบาบุญชุ่ม ลูกศิษย์เผย อาการล่าสุดครูบาบุญชุ่ม หลังอาพาธรักษาด่วนโรงพยาบาลในกรุงเทพ กรณีครูบาบุญชุ่ม พระเกจิดังแห่งล้านนา หลังจากออกจากถ้ำหลวงเมืองแก๊สรัฐฉานประเทศเมียนมา ปฏิบัติธรรมกรรมฐานปิดวาจา 3 ปี 3 เดือน 3 วัน ตั้งแต่ 29 เมษายน 62 ถึง 1 สิงหาคม 65 ที่ผ่านมา ต่อมาครูบาบุญชุ่มมีอาการแปลกๆ หลังออกจากถ้ำเมืองแก๊สทำให้ลูกศิษย์อดเป็นห่วงไม่ได้ว่าครูบาบุญชุ่มมีอาการอาพาธหรือไม่ จึงพาส่งโรงพยาบาลในกรุงเทพประเทศไทย ขณะที่ทางด้านมูลนิธิดอยเวียงแก้ว พระครูบาบุญชุ่มได้มีการออกประกาศระบุว่า หลังจากออกจากถ้ำก่อนได้รับการตรวจธาตุขันธ์ทุกระบบจากคณะแพทย์นั้น ท่านได้เริ่มปฏิบัติศาสนกิจโดยทันที และต่อเนื่องทุกวันทั้งในเมืองแก๊สและการเดินทางไปแสดงธรรมตามหัวเมืองต่างๆ อย่างน้อย 11 เมือง ล่าสุด 11 สิงหาคม 65 เพจ Facebook รักเชียงตุง เผยอาการที่ได้รับทราบจากลูกศิษย์โดยระบุว่า ได้ข่าวมาว่าอาการล่าสุดของครูบาบุญชุ่มที่ไปรักษาอาการอาพาธที่กรุงเทพ ตอนนี้ดีขึ้นแล้วทุกคนไม่ต้องเป็นห่วง อีกไม่นานท่านก็คงจะกลับมาโปรดเทศนาธรรมให้ทุกคนได้ฟังอีก ขอบคุณมูลนิธิดอยเวียงแก้ว พระครูบาบุญชุ่ม ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ